สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาเรียนรู้ ด้วงเข้าฝัก อันนี้ กำลังเข้าฝักเป็นดักแด้ นี่คือฝักมันนะครับ ฝักมะพร้าว ลองวิเคราะห์ดูดิ ดำไหม ดักแด้นี่อร่อยมากนะครับเนี่ย แต่มันราคามัน สูงว่ะ ก็จะได้กิโลหนึ่งโอ้โห แต่ก็ยอมนะ ก็สู้ราคากิโลละ 1,500 ผมก็จะทำให้ จะทำส่งให้ เสียดายมันไม่เข้าฝัก เสียดายเสียดายจริง ตัวโตด้วย กำลังจะออก กำลังจะกลายพันธุ์ <laughs> แมลงกลายพันธุ์ มนุษย์กลายพันธุ์เป็นสัตว์โลกเป็นแข้งเป็นขาเป็นปีก เป็นปาก นี่ลองเอาเข้าฝักตัวนี้ดู อาจจะ โตขึ้น กินได้หมดเลยครับเนี่ย ขี้ไส้สะอาด ผมจำศีลมานานแล้วเนี่ย หน้าหนาว เกือบ20 วันแล้ว จะลองตัดเอาเข้าฝัก เอาฝักตัวนี้ดูนะครับ เอาแล้วนะ ผมปาดแล้วนะครับ ปาดแล้ว กรรไกรปาดแล้ว นี่ก็จะเอาเข้า เข้าแล้วนะ เข้าแล้วนะ ทำงานเองนะครับ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็วิจัยผม <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวอะไรติดไว้ ครับ คอยติดตามนะครับ จะติดตามว่าอีกต่อไปจะเป็นยังไง ต้องเอา อะไรมามัดไว้ กาวติดก็ได้นะ กาวติด <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ